ในเรื่องของการขายนะคะ ให้กดไปที่คำว่าขายค่ะ ในที่นี้จะเป็นการขายเชื่อนะคะ ให้เราเลือกข้อสี่ขายเงินเชื่อ จากนั้นกดที่กระดาษสีขาวด้านบนเพื่อเพิ่มข้อมูลได้เลยค่ะ ใส่วันที่ก่อนนะคะ ในที่นี้จะขายกับแอนนานะคะ ให้เราเลือกเป็นแอนนา จากนั้นกดเซฟได้เลยนะคะ กดตกลงค่ะ รายการต่อไปนะคะ ให้เรากดที่กระดาษสีขาวได้เลยค่ะ งั้นเปลี่ยนวันที่ก่อน ในที่นี้จะขายให้กับแอนนาเหมือนเดิม ให้เราเลือกแอนนาเหมือนเดิมค่ะ ขายโต๊ะวางของ จำนวนเจ็ด ราคาต่อหน่วยให้ใส่เป็นสามร้อยห้าสิบ เสร็จแล้วกดเซฟได้เลยค่ะ ทำจนครบตามที่โจทย์กำหนดนะคะ จากนั้นกดได้เลยค่ะ